สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเราจะทำการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่าต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งคู่นี้จะทำการแข่งขันวันที่ 23 มกราคมเวลาตี 3นะครับตามเวลาประเทศไทย เตะที่สนามวิลล่าพาร์ค สถิติในการพบกันของทั้งสองทีมครับเตะกันทั้งหมด 148 ครั้งฝั่งของแอสตันวิลล่าชนะไป 48 ครั้งเสมอ 35 ครั้งแพ้ 65 ครั้ง สถิติ Head to Head 6 นัดหลังสุดครับแอสตันวิลล่าชนะไป 1 ครั้งเสมอ 4 ครั้งแพ้ 1 ครั้ง เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีก ผลงาน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัดรวดนะครับยิงได้ 8 ประตูเสียไปทั้งหมด 5 ประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้าน 7 นัดชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัดยิงได้ 15 ประตูเสียไปทั้งหมด 11 ประตูเก็บได้ 10 คะแนน ส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับผู้มาเยือนตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 ของตารางพรีเมียร์ลีก ผลงาน 5 นัดหลังสุดเสมอ 1 นัดแพ้ 4 นัดยิงได้ 1 ประตูเสียไปทั้งหมด 8 ประตู สำหรับปีนี้เล่นเป็นทีมเยือน 9 นัดชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 5 นัดยิงได้ 8 ประตูเสียไปทั้งหมด 15 ประตู แอสตันวิลล่านัดที่แล้วนะครับออกไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้0-2 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างดีนสมิธน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยให้ดักลาส รุย จอห์นแม็กกินจะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับส่วนแจ็คกิริตเบอร์ทรานตราเร่และก็อันวาเอลกาซี่3กองกลางจะหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับโอลี่วัชคินกองหน้าตัวเป้าของทีมในการลุ้นทำประตู นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนัดที่แล้วออกนอกบ้านไปแพ้ให้กับอาร์เซนอล ซึ่งนัดนี้นะครับสตีฟ บรูซผู้จัดการทีมน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 5-4-1 โดยให้มิเกล อัลมิรอน โจลินตันจะลงเล่นเป็นปีกซ้ายและขวาส่วนแมททริล ลองสตาฟและก็อิชัก เฮเดนจะลงเล่นเป็นกองกลางหาจังหวะในการเปิดบอลจากด้านข้างของสนามให้กับคัลลัมวิลสันกองหน้าของทีมในการยิงประตู แอสตันวิลล่ากลับมาเตะในบ้านได้อีกครั้งหลังจากที่พักไป 2 อาทิตย์เนื่องจากมีนักเตะติดโควิด -19 มาเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่ไม่ชนะมา 7 นัดติดในลีกเสมอ 2 นัดแพ้ 7 นัด แอสตันวิลล่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านิวคาสเซิลที่จะมาเล่นเกมตั้งรับและเน้นเกมสวนกลับแต่ก็คงจะรับมือแจ็คเกลิตและก็เบอร์ทานราโอเล่ตัวรุกของเจ้าบ้านลำบากจบเกมแอสตันวิลล่าจะเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้อย่างขาดลอย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ